สวัสดีครับกับผมนะครับตั๊กนะครับจาก mazdaland นะครับผมจะพามาดูการ meeting ของกลุ่ม มาสด้าสอง นะครับที่อยู่ทางด้านของโซนบางนานะครับผมก็ปกติเขาจะชอบรวมตัวกันคืนวันพุธซะส่วนใหญ่นะครับเขาจะนัดหมายกันในในไลน์กลุ่มเขานะครับวันพุธนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่เขามีการนัดรวมตัวกันผมก็เลยเข้ามาถ่ายทำด้วยนะครับสังเกตว่ามีหลายๆคันนะครับมาจอดรถกันแล้วตรงนี้นะฮะนี่เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปหาในกลุ่มก็เลยเขานั่งกิน เค เอฟ ซี กันอยู่นะครับตามกันมาเลยครับผมมีสมาชิกเริ่มทยอยมากันแล้วนะครับไม่ได้เจาะจงว่าเป็นมาด้าอย่างเดียวนะครับก็มีรุ่นอื่นมาด้วยนะครับผมเราอยู่กันที่ เอส ยู บางนานะครับเส้นถนนบางนาตราดเลยนะครับเข้าไปข้างในกันก่อนดีกว่านะครับ สวัสดีครับวัยรุ่นสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้นั่งกันเต็มเลยครับสวัสดีครับ เออถ่ายแล้วครับไม่บอกไว้ครับถ่ายเลยฮะถ่ายเลยครับโอ้นั่งมากันนานยังครับเนี่ย สักพักเลยเนาะ อ๋อไม่กล้าวิ่ง เอ็ม โฟร์ วิ่งล่างแม่งเลย เออสั่งไก่ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไก่ก่อน รอก่อนเลยครับอันนี้แอดมินครับแอดมินมาด้าสองบางนาครับผมนี่ครับชื่อไนท์ครับเจ้าของรถมาด้าสองสีเหลือง นะครับเดี๋ยวไว้คุยข้างนอกเนาะเดี๋ยวนั่งกินไก่กันก่อนเออเดี๋ยวกินก่อนหิวแล้ว
เดี๋ยวเราจะกินไก่กันสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กลุ่มมาสด้าสองบางนากันนะครับ ซึ่งจริงๆผมก็อยู่ในกลุ่มเขาด้วยนั่นแหละ ก็เลยรู้ว่าวันนี้เขา meeting กันนะก็เดี๋ยวขอกินไก่ เค เอฟ ซี ให้อิ่มก่อนนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวจะไปดูกัน โอเค
ครับแล้วตอนนี้ผมก็ กินเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไหนไปไหนแล้วไปเอาของเดี๋ยวมาเหรอครับอ๋อ ก็เดี๋ยวผมก็จะเก็บภาพบรรยากาศไว้ให้ดูก่อนเลยนะครับเสียงก็จะดังหน่อยนะครับเพราะว่าเราอยู่ติดถนนบางนาตราดเลยนะครับคันนี้ก็เป็นเพื่อนสมาชิกบางนาเหมือนกันนะครับขับ วีออส นะ ทำแรงมาเลยครับเทอร์โบลูกมันเริ่มเลยนะฮะอ่าคันนี้ก็ใส่ล้อ ที ซี นะครับ หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ขอบสิบเจ็ดนะครับรู้สึกว่ายังไม่ได้โหลดนะทำกระจังหน้าสีดำก็สวยดีครับสวยดีใส่ยาง Bridgestone Potenza ด้วยนะฮะ รู้สึกตัวนี้จะเป็นศูนย์ศูนย์สี่แล้วด้วยนะสองหนึ่งห้าสี่ห้าสิบเจ็ดนะครับประมาณนี้นะ นี่ หน้าหลัง ยังไม่ได้โหลดยังเดิมๆอยู่นะนี่ครับอันนี้เป็นรถช่างลีครับทำไฟโดยเฉพาะเลย ใครที่อยากทำไฟแต่งนะติดต่อคนนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ส่งขายต่างประเทศด้วยนะครับ ก็หน้าเฟซก็ชื่อช่างลีร่มเกล้าใช่ไหมฮะนี่ครับผมช่างลีร่มเกล้านะครับ ก็สนใจทำไฟก็ทักไปหาได้เลยนะครับนะครับนี่ครับช่างลีนะครับนี่ครับเป็นไงล่ะเดี๋ยวฟ้าต้องมาแล้ว feel นี้เหมือนรู้ใจผมจริงเลยชอบแนวนี้ด้วย <laughs> เดี๋ยวไปดูครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ช่างลีครับมีมีอะไรจะแนะนำไหมฮะ ไฟแบบนี้อะไรยังไงบ้างเอ่ย
อันนี้เป็นไฟโม modify ครับ อ่า เราเปิดไฟหรี่แล้วจะมี Eye Devil ติด เปิดไฟต่ำแล้วมันจะดับเองครับ ส่วนไฟตรงนี้สามารถเปลี่ยนสีได้เจ็ดสี
อ๋อเปลี่ยนจากมือถือ
ใช่ครับผม สั่งงานผ่านแอปมือถือได้เลยครับ
อ๋อนี่นะนี่โอ้โหนี่อะไร
อ่า อย่างไฟใต้ท้องรถก็จะปรับได้เหมือนกัน
นะ อ๋อ ได้เหมือนกันด้วยอ๋อ
ใช่ครับ ปรับจากมือถือได้เหมือนกัน
คือสั่งจากมือถือแบบนี้เลย
ใช่ครับ
โอ้โห สุดยอดจริง
ครับ
ตัวเลนตรงเนี้ยเนี่ยที่มันเป็นสีแดงๆเนี่ยผมผมไม่ไม่ไม่เข้าใจตรงเนี้ยคือยังไงนะครับ
ครับผม คือสมมุติว่าตอนนี้เราเปิดไฟหรี่ใช่ไหมครับ ไฟ Eye Devil จะติดครับ
ครับ
ถ้าเราไม่ได้เปิดไฟหรี่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่มีไฟออก
อ่า
แต่ถ้าเราเปิดไฟต่ำปุ๊บ Eye Devil จะดับลง
อ่า แล้วก็เป็นไฟหน้าปกติอ๋อเพื่อถ้าเปิดเป็น
ใช่ครับ
ไฟหน้าก็จะเป็นแสงสีขาวปกติ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าไฟหรี่จะเป็นไฟ Eye Devil
ถูกต้องครับ
อ่าเป็นสีแดงแบบนี้อ๋อ
ใช่ครับ หรือจะให้มาเปลี่ยนสีก็ทำได้ครับ แต่ว่าผมไม่ชอบ ผมชอบสีแดง
อ๋อแล้วแต่ลูกค้าใช่ไหมแล้วแต่ออเดอร์
ใช่ครับ อย่างเงี้ยก็เปลี่ยนสีได้ครับ ก็ปรับสีได้เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อนี่นี่นี่อ๋อคือเรามาเล่นตรงเนี้ยตรงนี้ได้เลย
ใช่ครับ เล่นได้เหมือนกัน
อ๋อเราปรับแบบนี้ได้เลย
ใช่ครับ หรือจะเป็นโหมดลูกเล่น ก็ได้ครับ ก็มี โหมดพวกคลิปสีเล่น
อ๋อ
ไซเรนก็มี
นี่ครับท้ายรถนะ เนี่ย คือ มีไฟวิ่งที่สปอยเลอร์หลังด้วยดูไฟโอ้โหดู โอ้โห โคตรหล่ออ่ะ รู้ดิเนี่ยตายแล้ว โอ้แล้วแบบสวยอ่ะลงตัวเลยอ่ะนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวไฟถอยปกติเนาะแต่ว่าเป็น
ใช่ครับ
แอล อี ดี ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเดี๋ยว
ผมเดาว่ามันต้องสว่างแน่เลยเพราะว่าเป็น แอล อี ดี ห้าเม็ดนั่นไงว่าแล้วเชียร์ สว่างมากเหมือนจะติดอยู่สองเม็ดล่าง
ถูกต้องครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่จะหกเม็ด
ครับ อ๋อ
อันนี้จะเป็นเวอร์ชันของช่างแล้วก็จะมีข้างๆด้วย
อ่ะ โอ้โหเพิ่งเห็นด้านข้างมีตรงนี้ด้วย เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะ อ๋อ
ถ้าเป็นของลูกค้าจะเป็นสามเหลี่ยม เป็นสีส้มเป็นสีส้ม
อ๋อเป็นไฟเบรกโอเคสามดวงบนจะเป็นไฟเบรก นะฮะ แล้วก็ตรงสปอยเลอร์ก็จะเป็นไฟวิ่งแบบเป็น แอล อี ดี เป็น light bar แบบนี้เลยสวยเลย
ใช่
เหมือนพวกพอเอ่อพวกพอเช่พวกอะไรอย่างงี้เนาะตัวใหม่ๆก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับไฟไฟด้านท้ายตรงนี้ก็มีนะทับทิมด้านล่างตรงนี้ก็มีนะครับนี่
สาม step ครับหรี่เบรกเลี้ยว
ครับผม อ๋อเป็นเบรกนะแล้วก็เอ้ยแล้วก็เลี้ยวด้วยโอ้ยเลี้ยวสวย อ้าว อ่ะอันนี้ก็เลี้ยวด้วยดิ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ก็เลี้ยวด้วยเดี๋ยวกล้องไม่ทันอ๋อนี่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 โอ้โหนะครับนี่ฮะ มี ambient light ด้วย
จะเป็น ambient light ครับจะจะ sync กับมือถือเหมือนกันครับ
อ่า ambient light อ่ะฮะ
ก็จะสามารถ
ก็คือ sync มือถือเหมือนกันด้วย
ใช่ก็สามารถปรับได้ครับ
อ๋อ นี่นี่นี่เปลี่ยนสีได้ อ๋อ ปรับเป็นแบบนี้เลยนะฮะ หน้าหลังแบบนี้ โอ้ สวยสวย โชคดีเลยครับ ได้เจอรถช่างลีนะครับ นี่ครับ ผมว่าคนที่เล่นมาด้าเนี่ย น่าจะรู้จักเยอะเลย
ไฟหน้ายังไม่หมดนะ
<laughs> ยังไม่หมดอีก
มีมีอีกนะ
มา มาปล่อยของไว้ผมหน่อย อ่า อันนี้คือ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มีวงแหวนมันวิ่งเป็นไฟแบบนี้ด้วยอ่ะ
มันมีสองระบบครับ ก็เราสามารถปรับระบบปรับโหมดกดโหมดปกติของเราเราก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดนี้ได้ เราก็จะมาเล่นในมือถือได้เหมือนกันเหมือนกันปรับให้มันกระพริบเล่นได้ครับ
อ่าฮะ อ่า โอ้โห
ตามลูกเล่นนี่ครับ
โอ้โห รอเลย
มีให้เลือก
อุ้ยลูกเล่นเยอะมากอ่ะ อือหือเฮ้ย อันนี้สวยอ่ะ โอ้โห ขับแบบหล่อเลยอ่ะ จอดเปิดไฟหล่อเลยอ่ะ ผมจะเก็บภาพรถคันนี้ไว้เยอะๆเลยนะครับ ผมเชื่อว่าคนน่าจะชอบรถคันนี้กันหลายคนเหมือนกัน ผมจะพยายามเก็บหลายๆมุมเลยนะครับ ให้ดูเลยว่า ความแต่งไฟแล้วมันหล่อประมาณไหนนะครับ ประมาณนี้นะฮะ อืม ปึ๊บ มาหล่อจริงๆ เหมือนเดอะฟาสภาคแรกเลย
ผมชอบไหมครับ
<laughs> สนใจทักไปหาเฟซของช่างลีได้เลยนะครับนะฮะ ประมาณนี้เลย เข้าไปใน Facebook เลยนะ
ขอบคุณครับ
ครับผมยินดีครับ ขอบคุณช่างลีด้วยเช่นกันครับ ก็อันนี้เป็นรถที่มาในกลุ่มเหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ
ชุดแต่งสวย
ครับผม
ข้างหลังก็สวยครับ
อ่า
เจ้าของอยู่ไหนเดี๋ยวพาเจ้าของ
อ่าผมถามนิดนึงช่างลี ก็คือของช่างลีเนี่ยเป็นตัวหน้า minor แล้ว
อ่าเป็นรถเป็นรถปีสองพันสิบเจ็ดครับ
ตัวแบบนี้ แต่แปลงมาอ๋อซึ่ง
แปลงครับผมตอนแรกใส่เป็นไฟตัวนี้ แล้วก็แปลงเป็นไฟตัวนี้
อ่าฮะ ซึ่งช่างลีก็ทำทั้งสองแบบเลย
ใช่ ทำได้หมดเลยครับ
อ่า แบบนี้ก็ได้อ่า
ใช่
แบบนี้ก็ได้ หรือจะแบบนี้ก็ได้
ใช่
อ่า โอเคเรารู้กันนะ
ใช่
จะได้ไม่ต้องสงสัยกันเนาะ ถามไว้ให้เลยนะครับ แล้วก็ อ่า ไปเรื่อยๆเลยนะครับ คันนี้ก็เป็นสีดำนะฮะ แม็กลายเขากวางตัวนี้ก็นิยมกันดีอยู่แล้วนะครับ งานผมจำชื่อเขาไม่ได้อะต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เอาโลโก้ของ มาด้ามาแปะนะ โห โคตรลงตัวเลยนะฮะ สวยงามลงตัวเลยทีเดียวเชียว นี่ครับ คันสีขาวคันข้างๆนี้ก็เป็นลายเขากวางเหมือนกันนะ นี่ครับ อันนี้เป็นใช้ของอ่างานเลนโซ่นะ อันนี้ก็จะมีปั๊มด้วย มีปั๊มมีจานด้วยนะ แล้วก็คันนี้นะอ่ะไม่ใช่นะ คันนี้ไม่ใช่นะ โอเคไปกันต่อครับอันนี้เป็นมาสด้าสองนะฮะ ที ซี นะครับหนึ่งศูนย์ห้านะครับคันนี้ คันนี้มีจานนะครับอ่าคันนี้ใส่จานนะครับ
อันนี้เป็นชิ้นที่หลังครับพี่
ฮะ
เป็นชิ้นที่หลังนะ
เบนซินดิสหลังอ๋อเบนซินใส่ดิสหลังนะครับนี่ครับ ยกดิสหลังของดีเซลมาใส่นะครับ สำหรับใครที่ใช้เบนซินแล้วอยากได้ดิสหลังนะนี่ครับหลักฐานยืนยันเลยว่านะครับคันนี้ใส่ให้ดูแล้วนะนี่นะ เป็นเบนซินนะครับผมนี่เลย อันนี้อันนี้ไฟไฟ
ไฟของพี่ไนท์เลยครับที่อยู่ดูใช่
ใช่ไหมไฟเขาเรียกอะไรไฟตัดตัดหมอกหลังใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวเปิดเปิดไหมเดี๋ยวเปิดให้
เปิดได้ไหมเปิดให้พี่ดูหน่อยเด
ได้ได้จะเป็นไฟหรี่สีแดงแล้วก็จะเป็นไฟถอยสีขาว
อ่ะฮะ เอาเหรอได้สองอันเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ อันนี้จะเป็นงานของน้องไนท์
อ๋ออ่าเออใช่ใช่เพราะช่างลีเขาก็จะเป็นอีกงานหนึ่ง อ๋อ อันนี้คือไฟเบรก
ไฟหรี่
เอาไฟหรี่อ๋อเปิดไฟหรี่อยู่อ่ะฮะ
ใช่ครับ
ไหนไฟถอยหน่อยไฟถอย
ไฟถอยจะเป็นสีขาว
อ๋อก็จะมีแซมแซมมาแบบนี้อ่าเป็น แดงอมขาวแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟถอยนะครับ ก็เป็น แอล อี ดี ด้วยสวยดีครับไฟสองป้ายนะครับนะฮะไฟสองป้ายนะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็คันนี้ของมอสนะฮะของมอสนี่ครับ คันนี้แหมรู้จักกันดีครับเป็นเพื่อนในเฟซกันอยู่นะครับเป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งเลย ใส่ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้าเหมือนกันครับผมแล้วก็มีการเปลี่ยนจานด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกด้วยนะครับคันนี้ ก็รู้สึกจะเป็นเบนซินนะครับแต่ก็เป็นเบนซินที่ขับสนุกคันนึงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็แต่งสวยด้วยนะฮะ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มแจ๊สนะฮะ นี่ครับเป็นแจ๊ส ฟิตฟิต จี อี ตัวนี้อันนี้เป็น จี อี ญี่ปุ่น ครับนี่ครับเบรกหน้า Spoon นะฮะ นี่ครับผมแหมนี่ชิน Spoon ไฟหน้าเป็นไฟญี่ปุ่นด้วยนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับ ที่รู้เพราะว่าเล่นแจ๊สมาก่อนนะครับ <laughs> ก็เลยรู้ว่าของเล่นตัวนอกมีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับคันนี้จะสังเกตว่าสองคันนี้นะครับเป็นสีส้มเหมือนกันนะครับแต่คนละเบอร์กันนะครับ คันขวานี้เป็นส้ม Made in Thailand นะครับส่วนคันซ้ายเป็นส้ม Made in Japan นะครับที่ เป็นรถที่มาในช่วงน้ำท่วมปีห้าสี่ตอนนั้นนะครับความพิเศษของแจ๊สตัวนี้นะครับก็คือ กระจกเขาจะเป็นกระจกเนื้อเขียวมาจากโรงงานเลยนะครับเป็นกระจกสเปคญี่ปุ่นมาเลยนะครับซึ่งใครที่ซื้อรถสเปคญี่ปุ่นในตอนนั้นนะครับบอกเลยว่าโคตรโชคดีเลยนะครับเพราะว่าราคาค่อนข้างที่จะแข็งกว่ารถที่ผลิตในบ้านเรานะครับราคาจะลงยากกว่านะฮะ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดของไฟที่เป็นตัวญี่ปุ่นนะครับก็คือ ตัวเลนส์ตรงนี้ครับเขาจะมีโค้งอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับนี่ครับ มันเป็นสเปคของทางญี่ปุ่นเขานะครับถ้าเป็นตัวโคมญี่ปุ่นนะครับนะ อันนี้เป็นแท้ตรงรุ่นเลยนะครับ นี่เลยนะฮะ อันนี้รถใครครับเนี่ย ขออนุญาตครับ มีของเล่นอะไรบ้างไหมฮะ ทำทำทำช่องอันนี้มากับไนท์ใช่ไหม
Interview หน่อย interview หน่อย เปล่าเปล่าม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 ากับผมแต่ผมรู้จักพี่ไนท์แล้ว
มาด้วยกันกับปะ อ๋อโอเค พอดีผมทำใน YouTube เล่นๆนะครับ
อ๋อ
ก็เลย อุ้ยเกือบเตะแล้ว
interview หน่อย interview หน่อย
แจ๊ส จี อี เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับครับพี่
ไฟหน้าเนี่ย ตัวญี่ปุ่นเนี่ยผมรู้แล้ว แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันแตกต่างกันยังไง มันเป็น L มันเป็นซีนอนหรือ แอล อี ดี หรือไงปะ
เป็นเป็นซีนอนซีนอนญี่ปุ่นนี่
มันเป็นซีนอนที่เป็นสเปคญี่ปุ่นเลยใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็สีดำ
อ่าฮะ แล้วก็เป็นโคมโคมดำด้วย smoke อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อฮะ
ใช่ใช่
แล้วก็ไฟท้ายเป็น อันนี้เป็นตัว R R S ญี่ปุ่นเนาะ
ใช่ใช่ ครับ
เอ่อ มันจะมีตัวไฮบริดที่เป็นอมฟ้า
ใช่
แล้วก็ถ้าเป็น อาร์ เอส สีส้มแบบนี้ก็คือได้ไฟท้ายแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วถ้าไม่ใช่ อาร์ เอส ล่ะครับ ก็ยังเป็นสเปคเหมือนบ้านเราไหม
ก็จะเป็นขาวแดง
เป็น ขาวแดงแบบทั่วไปใช่ไหมฮะ
ใช่อันนี้คือ
อ่า
อาร์เอส เอ็ม ซี
อ่า เป็นตัว เอ็ม ซี ใช่ใช่ อ๋อนะครับ แล้วก็มีติ๊กเกอร์ตัวนี้โอเคเรียบร้อยเลยนะครับ เฮ้ย อย่าบอกนะ สรุปจริงนี่หว่า ตายแล้วเพิ่งเคยเห็นตัวเป็นๆ
เหลือเครื่องอย่างเดียวที่ไม่ให้ที่ไม่ให้
เฮ้ย ตายแล้วได้เจอแล้วหลังคากระจก พี จี พี จี อี นะครับ เฮ้ย ราคาเมื่อก่อนแรงมากเลยนะ
ตอนนี้ก็แรง
ยังยังแรงอยู่ใช่ไหม
แรง
ประมาณเท่าไหร่จบตอนนี้สมมติหลังคา
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดกลาง
เจ็ดเจ็ดหมื่นประมาณ เฮ้ยแต่เมื่อก่อนหลักแสนนะ
ๆใช่
ใช่ไหมเมื่อก่อนหลักแสนทันอยู่ทันอยู่ เฮ้ย พี่อยากเห็นข้างในอ่ะ ขอดูหน่อยได้ไหมอ่ะช่วย
ลบเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 อันเนี้ยไทยไม่มีละ ไทยไม่มีละเดี๋ยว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 คอยแล้วอันนี้คือยังไงครับ smart
Keyless ครับเป็น keyless
เป็น keyless ตรงรุ่นของญี่ปุ่นเลย
อ่าเป็นใช้อุปกรณ์ของญี่ปุ่นแต่ว่าผมบายพาสระบบใช้กับของของที่ไทยเราทำเองด้วยเพราะต้องการ
อ่าใช่เพราะว่าจะถามต่อเหมือนกัน เพราะว่าเรามันไม่มี smart key
อ่า
แล้วเราทำเราก็สามารถที่จะทำได้
ใช่แค่พ่วงระบบเข้ามาแล้วก็ใช้อุปกรณ์อะของ
อ๋อ แต่ว่าใช้งานได้จริงนะ
ใช่
อ๋อ ว้าวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วกล่องพับเนี่ย
ของไทย
ของไทย อ๋อ โอเค โอเค ขออนุญาตนิดนึง
ลบนิดนึงด้วยลบ
อ่า โอ้ยโชคดีจังเลยวันนี้ มารีวิวมาด้าแต่ว่าได้เจอแจ๊ส จี อี นะครับ สุดยอดเลย อ่า เบาะยังเป็นสเปค เอ๊ะ เดี๋ยวผ้านี่ผ้าไทยปะ
ไม่ของญี่ปุ่น
ผ้านี่เป็นผ้าญี่ปุ่นเหมือนกัน อ๋อ นี่ไง นี่ไง ได้ส้มใช่ไหม
อ่า
อ๋อ แต่ว่าถ้าเป็นเป็น อาร์ เอส มันจะมีผ้าผ้าส้มเลยไม่ใช่เหรอ
อ่าเป็นกลางส้มครับ
อ่า ใช่ไหมใช่ไหม
อันนี้น่าจะเป็นตัว จี พี โฟร์ได้ส้ม
อ๋อ มันก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งของฟิตที่ญี่ปุ่นเขาใช่ไหมฮะ อ๋อ กล้องไม่ค่อยโฟกล้องไม่ค่อยแพนเลย เดี๋ยวก่อนนะ เท้าแขนตรงนี้ก็ไม่มีนี่บ้านเราอ่ะใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็คือยกมาเลย
ครับ
นะครับ ยกมาแบบนี้เลย เอครอบเกียร์สีดำแบบนี้ด้วยไหม เหมือนกันปะ
ไม่เหมือนครับ
ไทยมันไม่มี ไทยมันเป็นสีบอลเงินนี่
ใช่
ใช่ไหม แล้วก็ อ่ะแอร์
ออโต้
แอร์ออโต้เดี๋ยวก่อนถ้าเป็นไฮบริดมันเป็นหน้าขาวปะ
อ่ามันจะมีหน้าฟ้าหน้าน้ำเงินใช่หน้าดำหน้าส้ม
หน้าฟ้าเออพูดผิดพูดผิดอ่าใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็น อาร์ เอส จะเป็นหน้าส้มใช่ไหมฮะอ๋อแล้วเป็น
ครับ
แอร์ Auto เหมือนกัน ทูดินตรงรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวก่อนมาก่อนโอ้โหของเล่นแม่งเยอะว่ะ ของเล่นเยอะจริงๆวันนี้
เครื่องอย่างเดียวพี่
โอ้โห พวงมาลัย paddle shift นะ
ว่า
โอ้โหรับสายวางสายคืออุ้ย อาร์ เอส แซด อาร์ แซด เอส เออวันนี้อาร์
ไอแซเป็น
เอส แซด เป็นพวงของอะไรครับ
ตัวของญี่ปุ่นเหมือนกัน
ตรงรุ่นฟิจจีไหม
อ่าพวงมาลัยตรงแต่ว่า V กลางผมไปเอาของตัว ไอ แซด มาใส่
อาร์ เอ็กซ์ แซด มันใช่ ซี อาร์ แซด ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
เป็นรู้สึกจะเป็นฟิต ฟิตตัวญี่ปุ่นตัวที่มันยาวๆอ่า
ฟิตตัว ตัวแวนป่ะ อ่าไอ้ตัวนั้นเป็นโคตรเท่เลยนะ
ไม่แน่ใจผมไม่ไม่แม่นข้อมูล
เออใช่ไหมใช่ไหมอืมเขาเรียก shuttle หรืออะไรสักอย่างป่ะใช่ไหม
อ่าฟิตชัตเทิล
เฮ้ย โอ้โห ไม อาร์ เอส มีหน้าจอแสดงด้วย
ไมค์อันนี้เป็น ไมค์อันนี้เป็นไมค์ ไอครับ
ฮะ
ฟิต เอส ไอเป็นแจ๊สแจ๊สยูโรมันจะต่างที่กดปุ่มสตาร์ท อันนี้ที่ผมทำ keyless มาเพราะว่าผมต้องการใช้ที่สตาร์ท
อ่า อ๋อเดี๋ยวก่อนกล้องกูแม่งไม่รักดีเลยเฮีย <laughs> อ่าโอเคตรงนี้อ่าก็คือ push start ตรงนี้
ใช่ก็จะเป็น
มันมัน
ไม่ไหว ทีนึงก็เป็น on switch
อ่า
กดอีกทีก็ไฟ
ก็จะเป็น on มันมาคู่กัน เหรอ
อ่าไม่มันจะมาชุดชุด keyless
อันนี้ญี่ปุ่นมีไหม
ญี่ปุ่นไม่ไม่แน่ใจแต่ว่าไอตัวตัวตัวการ์ดที่เป็นตัวสามปุ่ม
อ่าฮะ อ๋อนี่นะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแล้วเว้ยตายแล้วไอ้กล้องไม่รักดีมึงแพนให้กูหน่อย นี่นะ โหมดชาเขียวตัดหมอกหลังไฟหน้ากระดกโอ้โหกล้องกูไม่มองเลยอ่าโอเคนี่ แล้วก็เป็นคันเร่ง ไฟกระพริบอยู่ทางโน้น อี ที ซี ตรงนี้ อี ที ซี มันคืออะไรนะครับ
อ่าเป็น ทางด่วนญี่ปุ่นนะฮะ
อ่าเป็นเสียบการ์ดบัตรขึ้นทางด่วนของญี่ปุ่นเขา อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับอย่างที่ผมขอเขาดูนะครับก็คือเรื่องของหลังคานะครับเพราะว่าตอนผมขับแจ๊สผมไม่มีวาสนาได้ได้มองมุมนี้มาก่อนเลยนะครับ สุดยอดไปเลย
ตัดตัดแบบไปเลย
ตายแล้ว
ใช่
โคตรว้าวอ่ะ ก็คือถกเข้าถกออกแบบไฟฟ้าเลย คันนี้นะฮะ สุดยอดเลย Honda นี่เขาสาย เจ ดี เอ็ม จริงๆนะครับสุดยอดจริงๆอันนี้นะฮะแล้วก็ขอบคุณเจ้าของรถมากเลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับผมที่ให้ข้อมูล
รถไม่ได้ล้างเลย
ครับไม่เป็นไรครับแต่ก็รู้สึกเป็นเกียรติเลยครับที่ โอ้โห
รถใช้งานทุกวัน
ได้เข้าสายลึก ตอนนี้นะครับแอดมินของ มาสด้าสอง บางนาก็มาแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับช่างลีขอบคุณมากครับ
เขาเตรียมไฟท้ายกันอยู่
อ๋อครับเดี๋ยวได้ผมเดี๋ยว
ไฟท้ายญี่ปุ่น ตัวนี้ผมซื้อต่อ
อ๋อได้เลยครับเดี๋ยวผมไปดู ทำอะไรกันน่ะ
แอปแง่ของครับ
เอาแล้วซนกันแล้วนะครับ นี่ก็เป็นไนท์ครับผมแอดมินของมาด้าบางนานะครับก็ เปลี่ยนไฟท้ายตัวญี่ปุ่นใช่ไหมไนท์ นี่ครับ ไฟท้ายมาสด้าสองญี่ปุ่นนะครับ ถ้ามองแบบนี้ก็
ไม่รู้
ไม่รู้นะฮะต้องบอกนะครับก็คือเป็นเป็น แอล อี ดี ข้างในใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัว ตัวตัวโค้งตรงนี้ก็คือเหมือนกันเลยใช่ปะ ไอตัวขุ่นๆตรงนี้มันมัน
เอ่อ ต่างกันต่างกันถ้าของของไทยมันจะใสพี่
ไม่เหมือนใช่ไหม อ่าใช่ไหมพี่ก็ว่าอยู่
ใช่
ตรงนี้มันจะใสแต่ถ้าเป็นของญี่ปุ่นมันจะขุ่นแบบนี้อ่าดีสร้างความแตกต่างสักนิดนึงให้กับเนาะ
ใช่ นิดเดียวใช่
เออคนที่เขาใส่เขาจะได้มีความสุขหน่อยนะ ว่าว่าเอ้ยมันเป็นตัวญี่ปุ่นนะอะไรเงี้ย
มันสว่างกว่า
อ่านี่ครับไฟท้ายของไทยนะครับ นี่ จะใสอันนี้ก็จะขุ่นชึบนี่เลย คันนี้ก็เป็นรถของแอดมินบางนานะครับผมนะที่ชื่อว่าไนท์นะครับแต่งสวยมากๆครับเป็น มาสด้าสองดีเซลนะครับผม สวยดีครับ เป็นสีเหลืองมุกครับผมสวยงามครับสวยงามคันนี้นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่าเป็นรถพ่อบ้านนะครับเน้นใช้งานนะครับ แต่งสวยเน้นใช้งาน มาสด้าสองดีเซลโบ หนึ่งจุดเก้า นะครับครับใช้งานมากเลยนะครับโบ หนึ่งจุดเก้า นะครับ แรงกว่ากูอีก <laughs> มาช้าแต่มานะนะฮะ ก็เดี๋ยวคุยกับไนท์ดีกว่าเนาะ
ครับ
ไนท์ก็เป็นแอดมินของ มาสด้าสองบางนาใช่ไหม
อ่าก็ก็ไม่เชิงพี่จริงๆจริงๆผมก็
อ่ะ เอานี่มึงจะหลบกล้องกูทำไมเนี่ย <laughs> คุยกันดิเออ
จริงผมรวมกลุ่มขึ้นมากับพี่พี่คิม
อ่ะ อ๋อ
คุยกันสองคนว่า
ครับผม
เออเรา นัดรวมกันหน่อยดีกว่าแถวนี้มันไม่มีใคร
อืม
รวมกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ไหม เริ่มต้นนานยังนับ
ประมาณยี่สิบ
ปีกว่าแล้ว
อันนี้เข้าปีที่สอง
เข้าปีที่สองแล้วปีเศษๆแล้วอ๋อหลักๆเราก็จะคุยกันในไลน์กลุ่มใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ
แล้วอันนี้เรา fix ไหมว่าแบบ ต้องเป็นมาบางนาเท่านั้นต้องมาอะไรยังไงหรือต้องเป็น
ไม่เกี่ยวหลายๆหลายๆคันก็มาหลายที่
อ่าพี่พี่เองก็หนึ่งในนั้นพี่ก็มาจากรังสิตเหมือนกัน
อ่า ทางโน้นน้องก็มาจากอยุธยา
อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้มาจากอยุธยาเลยเหรอ
ใช่วังน้อย
อ่าวังน้อยโอ้ไกลกว่ากูอีก
ชลบุรีก็มี
อ่ามาชลบุรีก็มี
รามอินทราก็มีแต่กลับไปกันแล้ว
รามอินทราอ๋อแต่กลับไปแล้วเนาะร่มเกล้าช่างลีเมื่อกี้อ่าก็กลับแล้ว
อ่าใช่ครับ อ่าใช่ครับ จริงมีมีเยอะ
เราก็ไม่ได้แบ่งแยกรุ่นรถด้วยก็เน้นมิตรภาพมากกว่าประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่เพียง ใช่แต่ว่าเพียงเพียงแต่ว่า
อือฮึ
สถานที่ก็คือตามชื่อ
อ่า อ่าแอดยูบางนา
บางนา ก็พยายามจะอยู่แถวแถวแถวนี้ครับใช่
อ่าครับ แล้วรวมตัวคือทุกพุธไหมหรืออะไรแล้วแต่สะดวกหรือเปล่าหรือยังไงเอ่ย
อ่าจะพุธเว้นพุธครับแต่แล้วแต่สถานการณ์ด้วยถ้าเกิดว่า
อ๋อ อ่าฮะ
โควิดมันมันเยอะหน่อยก็
อืม
หลังจากนี้ผมอาจจะดูอีกทีนึง
ครับ
อาจจะ เว้นไปก่อน
อ่าฮะ
นะถ้ามันดีขึ้นก็เดี๋ยวนัดกันใหม่
อ่าถ้างั้นก็เดี๋ยวทิ้งท้ายก่อนถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเข้าหาทางเนี้ยก็คือสามารถติดต่อทางไนท์ได้
ได้ได้พี่
จากทาง Facebook ได้ไหมบอก Facebook เราได้ไหม
อ่าได้ครับ
ก็คือแล้วก็ไนท์ก็จะมีในเรื่องของพวกอุปกรณ์ตกแต่งด้วยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ถ้าถ้าผมจะขาย
อะไรบ้างเอ่ยพี่จำได้เลยเราคือใส่ป้ายญี่ปุ่น
อ่ามีป้ายญี่ปุ่นที่ที่ทำขึ้นมาแล้วก็พวกไฟ
อ่า อ่า อ่าหลักเราจะเป็นงานไฟนะครับไฟ
แอลอี ดี ใช่ครับ
แอล อี ดี ทุกชนิดไฟเลี้ยวนี่คือแบบสว่างตาแหกเลยสว่างโคตรๆอะบอกแบบโอ้เออแต่สว่างจริงอือฮึ
<laughs> เขาดาว <laughs> แล้วก็ จะมีของแต่งจากญี่ปุ่นบ้างบางรายการ
งานคุณภาพ อือฮึ อ่าเป็นของญี่ปุ่นบ้างอือฮึ
อืมครับ
ติดตามที่หน้าเฟซได้นะครับส่วนใหญ่ไนท์ก็จะเคลื่อนไหวอยู่ในกลุ่มอยู่แล้วด้วยเนาะมีอะไรก็เข้าไปแชร์กันได้บ้างนะหลักๆประมาณนี้
ได้ครับใช่ อ่าใช่ครับใช่
ครับผมนี่ก็เป็นสมาชิกที่มีเข้ามาเพิ่มนะครับ มาสด้าสองคันนี้นะครับแต่งได้แบบ clean มากๆเลยนะก็คือขับเข้ามานี่คือแบบหล่อจริงๆจัดทรงได้ดีมากๆเลยคันนี้นะครับถูกใจผมมากๆนะแนว clean clean นะครับเป็นฟิล์มใสนะล้อตัวนี้ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้จริงๆต้องขออภัยไม่รู้ว่าใช่ แซด อี สี่สิบ หรือเปล่านะตัวนี้ผมไม่ไม่ชัวร์จริงๆนะครับคล้ายๆ อาร์ อี สามสิบ นะครับขอบสิบห้ากว้างเจ็ดโดดแบบสแลมเลยอะครับเตี้ยเลยนะครับมีติดสติกเกอร์ Skyactiv ตรงนี้ด้วยครับ ให้อารมณ์เหมือนแต่งเหมือนแนวญี่ปุ่นนะฮะเหมือนพวกเดมิโอของญี่ปุ่นอะไรเงี้ย สเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังสปอยเลอร์เป็นทรงสูททั้งหมดนะครับสเกิร์ตหน้าเป็นลิ้นยางนะผมเดาว่าจริงๆเขาก็มีสเกิร์ตหน้าทรงสูงแหละแต่คิดว่าน่าจะแตกไปแล้วเพราะว่ารถเขาเตี้ยเหลือเกินนะครับขอให้เขามาจอดตรงนี้นะครับเพื่อที่จะถ่ายรูปนะครับถ่ายเป็นคลิปเอาไปฝากเพื่อนๆกันนะครับ จัดทรงได้สวยจริงๆนะครับสองคันนี้นะครับจบแล้วครับตอนนี้ก็เวลาห้าทุ่มครึ่งแล้วครับก็ปกติเขาก็จะอยู่กันประมาณสองทุ่มสามทุ่มยาวไปจนถึงประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งกันแล้วแต่โอกาสแล้วแต่สถานการณ์นะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพจของผมไว้ให้หน่อยนะครับผมเริ่มกลับมาทำคลิปรถแล้วนะครับก็จะไปรีวิวรถต่างๆนะครับตอนนี้ไม่แบ่งแล้วนะครับว่าจะเป็น mazdaland ที่เป็น Mazda หรือจะเป็นยี่ห้ออื่นๆนะครับเพราะว่ามีเพื่อนหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อเหมือนกัน จะพยายามหารถที่ดูแปลกๆมีแนวทางการแต่งมีไอเดียแปลกๆเอามานำเสนอกันนะครับก็ เพจทาง Facebook mazdaland นะครับก็ฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับก็ยังมีการอัปเดตเคลื่อนไหวอยู่นะครับในกลุ่ม mazdaland ก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่ด้วยนะครับผมเดือนหน้าเรามีงานรถซิ่งขึ้นตึกด้วยนะครับ mazdaland เราก็เข้าร่วมกับงาน Connection ด้วยของพี่เอกด้วยนะครับก็ไปสนุกกันได้ครับเดือนหน้าครับเดือนมีนาคมนะครับผมก็ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย